จะบอกว่า เป็นคนที่นี่หรืออยู่ที่นี่มาเที่ยวที่นี่อย่าตื่นบ่ายคือตื่นเช้าไปเลยตื่นเที่ยงได้อยู่อย่าตื่นบ่ายต้อง skip ไปตื่นเย็นไปเลยนะเพราะว่าเขาจะมีอีกเบรกนึงก็คือประมาณแบบ5 โมงไปแล้วร้านต่างๆ2 โมงครึ่งหรือ3 โมงเนี่ยแม่งปิด <laughs> จะหาร้านได้โอ้โห
Do you remember all the times we tried to stop this? Yeah.
ได้แล้วไก่ย่าง
ที่เป็น ไก่ย่าง
อร่อยเป็นไก่ย่างๆอ่ะหนังกรอบๆหน่อย อร่อย
ถือว่าร้านใกล้บ้านเรานี่ต้อง work หลายร้านแล้วนะก็เนาะต้องจำเป็นต้องเข้าร้านที่เขาว่าอร่อยตลอดก็ได้เว้ยเราต้องเป็นคนที่ค้นพบบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดร้านไหนแบบ สุดยอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะบอก
Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black lights.
ร้านนี้เป็นร้านขนมปังที่เราบอกว่าเราจะมา เธอด้วยจำนวนคิวของคนแล้วกูเปลี่ยนใจแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากินที่ร้านเข้าได้เลยพี่โกบอก
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
First time. We don't need answers to survive. Just let us keep on.
เลือก ticket พี่พิมชอบสีไหน โอเค น่ารักดีเนาะ ช่วยไปเลย ก็คือมันจะเป็น automatic ครับ แต่โดยมากเขาก็คือ preset ตามที่เขาตั้งไว้นั่นแหละ
คือก็อย่าไปสนอย่าไปปรับอะไรของเขา
แล้วก็คือห้ามนำกลับบ้านครับ นี่เป็น honey ให้เอาเนี้ยตักใส่บนจานก่อน แล้วค่อยตักอย่างนี้ทาขนมปัง
ไม่ให้จ้วงจากในนี้แล้วโผล่ลงในขนมปัง
ช่วงเราก่อน โอ้โห แนะนำว่าต้องแบบเป็น toast อย่างเดียว เป็นเนยแบบฝรั่งเศส
ดีมากเลยอ่ะฟินมากอร่อยมาก
Orange juice. นี่ แต่ว่าเราชอบแบบ raw มากกว่าแบบที่ไม่ปิ้ง toast อ่ะนี้เป็น fruit sandwich ผลไม้มีอะไรบ้างกีวี
กีวีส้ม
กล้วย
ราสเบอร์รี่
สามอย่าง
แล้วก็อันชิ้นนี้มีเมลอน
อันนี้เป็นอันสิ่งที่เขา recommend เลยนะทางร้าน recommend
ดี
อารมณ์มันเหมือนกินเค้กเลยเนาะ
เดี๋ยวบอกว่า
ครีมอะไรเงี้ยมันอร่อยที่ไม่มีเมลอนอร่อย
ไอเนื้อเค้กมันไม่ใช่เนื้อเค้กแบบที่มันคือเนื้อขนมปังแล้วเนื้อขนมปังเป็นแบบนิ่มๆแบบ
รอรถไฟไป teamLab ครับ ต้องบอกว่า teamLab นี่คือสิ่งที่ทอมตั้งใจไว้มากกับการมาทริปโตเกียวครั้งนี้ ในที่สุดเราก็มี plan อะไรที่เราตั้งใจมาจากบ้านแล้วแม่งสำเร็จสักที
แต่ยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วหน้างานนะ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังอะไร อย่าคาดหวังอะไร
เป็นลุ้นหน้างานแล้วละกัน ซื้อตั๋วทีนี้มันมี 2 อย่างเว้ยมันคือ regular กับ priority lane
Regular ต้องรอประมาณสัก 30 นาทีเข้าคิวอะไรเงี้ยแต่ถ้า priority lane น่าจะรอประมาณแค่ 10 นาที
โอเคงั้นเราไป
เราก็ใช้เงินแก้ปัญหาเลย ประหยัดไป 20 นาที เราภาษาฝรั่งเศสแล้วกัน
โอ้
Bonjour
ที่
Restrooms are only available in the locker room. For visitors accompanying young children, please do not let go of their
ดีดีมาก ชอบมาก บอกเลยว่าควรจะมา มันคือแบบ digital art ที่แบบว่าโคตรสวยอ่ะ มันเล่นกับความสัมผัสทั้งเสียงทั้งสิ่งที่เราเห็นทั้ง การได้ยินอ่ะแม่งสุดยอด สวัสดีครับ โอ้ ありがとうありがとう สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมา อูเอโนะสเตลล่าแล้วนะฮะ ก็วันนี้จะมาร้องเพลงที่นี่แหละ ก็เป็น ชิวๆแล้วกันเนาะวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีทั้งแขกที่เป็นคนไทยแล้วก็แขกที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วย ลองเข้าไปดูกัน
It's all about you and I. It's all about me and you. It's all about me and you. It's all about me and you.
นั่นไงน้องหมา
Buy me time, baby.
ตรงนั้นก็เป็นรูปปั้นหมาที่ทุกคนก็นั่นแหละต้องมาถ่ายรูปกันถึงขนาดต้องมาต่อแถวอะ มันน่าจะทำมาจากอะไรสักอย่างแต่ว่าทุกคนก็ไปถ่ายรูปแล้วก็จับมันจนลื่นเลยแล้วมันเงาแวบเลย
ทุกคนเลย แล้วเดินตามรอยมา เดิน
เอาจริงๆเมื่อกี้ search เข้าไปดูใน Google ก็หน้าตาก็เฉยๆ
ข้าวไข่ไข่ไก่
แต่ว่าanyway ลองดูเพราะว่า เจเจนพี่แนะนำมาเขาว่าอร่อย
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาถึงต่อคิวเราค่ะเนี่ยเพราะ
สรุปว่าอร่อยมาก
ไม่แค่แปดที่นั่งในร้าน
นี่เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะจากการรอมาประมาณกี่นาทีได้45 นาทีได้ แต่ร้านเล็กจริงๆแล้วก็เมนูไม่ได้มีอะไรให้เลือกเลยเข้ามาถึงปุ๊บถามว่าเอาไซส์ไหนเล็กหรือใหญ่ก็เลยบอกใหญ่ครับ
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆเหรอ ถ้าให้แบบพูดว่ามันคิดว่ามันอร่อยต่างจากร้านอื่นยังไง
อร่อยแบบไม่เคยกินแบบนี้เลย
จริง
ทั้งซอสทั้งไข่ฟินเวอร์หน้าตาแบบ basic มากเลยบ้านๆเลยแต่อร่อยมาก
โอ้แม่เลย เหมือนมันมีซอสอะไรบางอย่าง
ที่มันอร่อย
ที่มันอร่อย
何年ぶりに会ったっていう
มันอร่อยเพราะมันมีซอสอะไรบางอย่างเลยอร่อยจริงอร่อยถามพี่ป้อยดีกว่าพี่ป้อยในฐานะที่กินอะไรมาก่อนหน้านี้แล้ว
สองมื้อภายใน1 ชั่วโมงอ่ะ
อันนี้ดีป่ะ
แบบหมูอร่อยมากคือ เราใจเราตอนแรกบอกว่าเป็นแบบหมูทอดกับไข่ใช่ไหมเราก็คิดว่ามันจะเป็นแบบอร่อยตรงนี้เหมือนไข่ดิบราดเหมือนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบตัวไข่เนี่ยเฉยๆแต่ตัวหมูอ่ะมันเป็นหมูแบบหมูหมักดีรสซอสดี
ใช่นั่นแหละคือทีเด็ดของมัน
ไม่คือไม่กินกับไข่ยังได้เลยอ่ะคือแบบตอนแรกได้ยินมาคือหมูราดไข่คิดว่าจะไปอร่อยที่ไข่แต่นี่อร่อยที่หมู
อยู่แถวชิบูย่านะฮะมาโดนกันได้เลยร้านชื่อคัตสึดงย่าซุยโช ปะกินเลยต่อ เป็นไงคะ ได้ของที่ถูกใจไหมคะ ได้อะไรบ้างคะวันนี้ได้อะไรบ้างไหนบอกหน่อยสิได้อะไรบ้าง
ได้ที่ล้างจานได้ที่ติดห่อขนมได้กระเป๋า ได้ที่รองเทียน
เป็นของกระจุกกระจิกเนาะกระเป๋าเนาะนี่เห็นได้มีเห็นบอกว่ามีปลอกหมอนด้วยได้ปลอกหมอนด้วยคือกำลังจะทำบ้านใหม่เนาะแล้วเราได้อะไรนะ
ได้พรม
พรมเช็ดเท้า
เปล่า พรมปูห้องรับแขก
สูงกว่าคนคิดตังค์อีกนะครับ เอากลับไงครับคิดยังครับ
ซื้อก่อนค่อยคิด
ครับซื้อก่อนลำบากผัวตลอดเลยนะครับ
เรา
มากอันนี้มาลุยกันสองคนที่แยกย้ายกันหมดแล้ว
เพราะว่าวันสุดท้ายเราก็จะเป็นกันสไตล์นี้นะคะคือต่างคนต่างไปใครมีจุดมุ่งหมายอะไรก็รีบๆทำจ้ะ นี่แล้วก็วันนี้พิมมา ชิเซโด
ชิเซโดพาร์เลอร์มันเป็นคาเฟ่ ขนมอ่ะ dessert เราจะไปกินชาบูเซ็นกัน
นี่คือเส้นกินซ่าที่เรามาวันแรกนะคะที่มันปิดถนนแต่วันนี้เปิดแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยก่อนเราออกจากบ้านมา บอกว่าแผ่นดินไหว
โอ้โหแรงมาก
แรงเหรอ
แรงมาก ฟิล์มเป็นคนบอกพี่ทอมว่าแผ่นดินไหวพี่ทอมบอก ไหวเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ทอมอาบน้ำสระผมอยู่
โหอยู่ในห้องน้ำมันน่าจะรู้สึกปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ถึงกันแล้ว
ของเรา
โหน่ากินทุกชั้นเลยอ่ะ ว่าพาเขาไปกินร้านไหน
สุกี้ไงโอ้ยอยากกินสุกี้
ใช่
หรอ
เนี่ยแต่อันนี้ดูหน้าตาเหมือนชาบูนะอันเนี้ย ทั้งสองอ่ะพอน้ำมันจะใสๆมันจะเป็นชาบูที่เนี่ยถ้าน้ำใสเขาจะเรียกว่าชาบูแต่ถ้าน้ำดำอ่ะ
คือสุกี้
คือสุกี้
อันนี้ก็คือสุกี้
เออน่าใช่
ถ้าไม่อร่อยอย่าด่านะ
ด่า
ด่าเขา
ด่ามึงนี่แหละถึงแล้วตื่นเต้นจังพี่เขาพาแรนดอมนะคะ
ก็เมื่อกี้สั่งไปเรียบร้อยนะครับของฟิล์มเป็นชุดหมูของทอมเป็นชุดวากิวบีสั่งไปแบบสุกี้ยากิจริงๆที่นี่เขามีตั้งแบบชาบูและสุกี้เลยจริงไม่ต้องมานั่งเลือกหรอกว่าชั้นบนหรือชั้นล่าง
ฟิล์มอยากทำรีวิวมากเลยสำหรับคนไม่กินเนื้อฟิล์มมีโอกาสมาหาร้านเด็ดที่แบบว่าคนไม่กินเนื้อมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปเที่ยวไหนได้ เพราะว่าจริงๆค่ะส่วนใหญ่อะประมาณเอาพูดจริงนะร้านพรีเมียมร้านดีๆอะเกือบ 80% อะไม่มีหมูขาย
เป็นที่นี่เขาเป็นหมูเนื้อแดงแทรกมันเยอะไปหน่อย
เนาะ
หมู A4 หมู A
โอ้โหเอเยอะแทรกมันเนี่ย
หมูวากิวเขาเลี้ยง
สายพันธุ์วากิวเหรอ
เขาหมูไปเลี้ยงไว้คู่กับวัวเหมือนที่บ้านเราไงสวนเสือศรีราชาเอาเสือไปเลี้ยงคู่ไว้กับหมูเห็นไหมพฤติกรรมเปลี่ยนเลยพฤติกรรมเปลี่ยนเลย
เขาก็จะเป็นแบบถ้าใครอยู่ไทยอ่ะใครอยู่กรุงเทพอ่ะจะเป็นเหมือนอารมณ์โอเคชาบูคือจะเป็นหม้อใครหม้อมันหม้อเล็กๆวางอยู่ข้างหน้าแล้วก็กินใครกินมันแต่ว่า
แต่นั้นเป็นสไตล์ไต้หวัน
อันนั้นจะเป็นสไตล์ไต้หวันแต่อันนี้แบบ
อันนี้อธิบายให้เห็นภาพเฉยๆว่าโอเคเป็นหม้อแต่ละ
หม้อใครหม้อมันเล็กๆนะนั่งกินเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนทำให้กินข้างในเดี๋ยวรอเขาเผื่อจะแอบถ่าย เพราะคนที่เนี่ยจะซีเรียสเรื่องถ่ายรูปมาก
โอเค เอ๊มาแล้ว
แล้วนะ
ป่ะ กูรอดแล้วกูรอดแล้ว คือซุ้มเส้นมันแน่นมากอะเนื้อมันเลยไม่โดนน้ำ
โอ้อยากตามเข้าไปในปาก คุณชาคิดค่ะ
มันไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มมันก็หวานด้วย รอดแล้ว
ถือจะรีบกินกินแล้วพอแล้วต้องรู้แล้ว bye bye
bye bye สุกี้น้ำสุกี้ยากิ เมื่อกี้ครับมีความอยากรู้อยากเห็น ที่ขวดตรงหน้าเป็นน้ำจิ้มอะไรบ้าง
พี่ไม่ต้องใช้แล้ว
พี่ไม่ต้องใช้แล้ว คือความน่ารักตรงที่ว่าพี่ที่นี่พูดภาษาไทยได้ด้วย
เขาพยายามพูดมากเขาบอกว่าขวดแรกอะคือน้ำจิ้มเปรี้ยว พี่ก็ฟังอยู่ตั้งนานว่าคืออะไรวะ ที่ไหนได้ก็บอกว่าภาษาไทยน้ำจิ้มเปรี้ยวอีกอันหนึ่งน้ำจิ้มงาพี่ก็แบบโอเค
เอาไว้กินกับชาบูชาบูสุกี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือแค่
อร่อยแล้ว
จุ่มลงไปในหม้อแกว่งๆจุ่มไข่ปุ๊บอร่อยแล้ว
แล้วเมื่อกี้ก็น่ารักมากก็เลยมาถามว่าอร่อยไหมคะ
แต่เป็นสำเนียงแบบญี่ปุ่น
แล้วพี่ก็ตอบ
อร่อยไหมนะ
ทำไมแล้วพี่ทำไมต้องตอบว่าสำเนียงญี่ปุ่นอร่อยกะ กลัวเขาฟังไม่รู้เรื่องไง
อร่อยจังเลยค่ะ กินเสร็จก็มากินขนมต่อ
ใช่หลังจากช้อปปิ้งย่อยแล้วซื้อไปนิดหน่อยของชิเชโดเขาจะเป็นแบบเกรดพรีเมียมหมดเลย
โอ้โห
ถึงแล้วร้านที่ตามล่าหามานาน
แต่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้เจอหรอกนะเพราะว่าจะอยู่นานแล้วแพงด้วย
รองเท้าน่ารักจัง นุ่มมากเลยอ่ะพี่ทอมลองถูหน้าดู
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้เราจะตามไปเจอพี่แนตตี้พี่แนตตี้เสือร้องไห้เนี่ยตามมาสมทบที่นี่แหละ ก็คิดว่า น่าจะใช้เวลาสักประมาณ20 นาที พอไหมพี่ฟิล์มพอไหม20 นาที พอ เดี๋ยวดูนะว่าจะ20 นาทีจริงไหม จ่ายตังค์แล้ว ถึงแล้วนะฮะนากาโน่ตอนนี้เรากำลังเดินหน้า ไปทางนู้นเพื่อไป นากาโน่บรอดเวย์ของขายเยอะ แล้วก็สิ่งที่ตั้งใจไปนะก็คือมุรากามิคาเฟ่ แต่ว่าของที่แบบ ตุ๊กตาที่เป็นรูปดอกไม้มันก็จะแบบว่าโซเอาหมดแล้ว พวกเข็ม กลัดอะไรเงี้ยก็จะไม่เหลือละ มันก็มีราคาตั้งแต่17,000 16,000 7,000 เยนอะไรเงี้ย46,000ยังมีเลยนะ46,000น่าจะเป็นอันที่แพงสุด ก็ยังโซเอาเลย มีอันนี้อันหนึ่งแต่ว่าสีมันไม่สวยไง
ใช่อันซ้ายสุดอะ
แต่ดูตัวจริงก็จริงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
แค่นี้แต่ว่ามันไม่ลืมตา
เอาไม่มีด้านหนึ่งใช่
จริงๆมันก็ต้องคนแหละเพราะมันคือกาแฟอะ
ยอดเดี๋ยวตาแข็ง กินเร็วเกิน
อร่อยอร่อย
อ๋อวันนี้เราจะไปไหนไปเล่นเกมไปเล่นเกมไปเล่นเกมมาริโอคาร์ด ยังไงดีถ้าคนแพ้มาริโอคาร์ดทำอะไรดีอะ
เลี้ยงข้าว
แพ้มาริโอคาร์ดเลี้ยงข้าวนะ
ไหนดูดิองุ่นที่เขาบอกแพงนักหนา
ซื้อผลไม้
อยู่ที่ไทยอะเขาขายกันเป็นหมื่นเลยนะ
หลายพันแบบจนถึงหลักหมื่นเลย
แต่ร้านเนี้ยคือราคาไม่แรงเท่าไหร่ ก็ถือว่าซื้อได้ 5,000 กล่องละ 5,000
แตงโมนี้ราคาแพงพอๆกับ
สายพันธุ์ญี่ปุ่นไงนั่นไงคูมามงเห็นไหมน่ะ
เย้ถึงแล้วมันก็จะน่ากินประมาณนี้ ที่สุด mission นี้ก็สำเร็จนะฮะ พาพี่ฟิล์มมากินซุกี้ร้านนี้
วันนี้กินซุกี้ไป
เขาบอกปิดแล้วว่ะเขาบอกปิดแล้ว
อันนี้จริงๆเคยมากินกับพี่ฟิล์มแล้วอยู่ตรงชินจูกุนี่เอง
ใช่
แล้วก็จะมีเมนูภาษาไทยด้วยนี่
ภาษาไทยเลยอ่ะ
ใกล้ดงกิโฮเต้ด้วย แล้วก็ใกล้ไอ้นี่ด้วยนะเซกาไปกดก็ตา
ใช่
มาญี่ปุ่นนะครับควรจะพกไว้2อย่าง
คือ
อย่างที่1คือ power bank
power bank
อย่างที่2คือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ว้า
ถ้าเทียบกับร้านแรกที่วันนี้พาไปกินชาบูเซนกับอันนี้
ก็คนละสไตล์นะอันนั้นก็จะแบบไม่ข้นขนาดนี้กินง่ายๆหน่อยสไตล์ใครสไตล์มัน อร่อยคนละแบบ
อยากไปจับตุ๊กตาแล้วเราก็จะไปเล่นมาริโอคาร์
พี่เกมดีกว่ามาแพ้แดกข้าวถ้วยที่เหลือเนี่ย มาดิมาดิมา
ไปนะ
กูไม่ผ่าน
แต่
เรียบร้อย คนละ นี่นะครับแค่นี้เองครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยเบาตลอดเลย เมื่อกี้ก็เพิ่งโดน
Maybe till I repeat it, yeah, you can turn me upside down. Do it again, just do it again. Yeah. Give it to me, give it to me. Just do it again. Give it to me.
นั่นเลยอยู่ตรงติดโหดมาก นี่ต้องเรียกแท็กซี่ไป ลงที่สถานีแล้วแบบว่า ไม่พอประมาณ 3-4 คันออกลูกออกหลานได้ ไปหมดเลย ถึงท่าแล้วเมื่อกี้นี้กว่าจะแบกของกับสายพันธุ์กันดูรถพี่ตุลนะครับตอนนี้ รถ
คนอะไรซื้อพรมกลับมา คนอะไรซื้อพรม
อันนี้เอาอันนี้ซื้อกลับมาด้วย
เอาไว้เจอกันเดี๋ยวพาไปเที่ยวใหม่รับรอง แบบเดิม <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ